วันแรกที่ข้าราชการที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกลับไปทำงานได้ตามปกติ หลังจากที่มวลชนกปปสไปปักหลักอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ คุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาลงพื้นที่สำรวจบริเวณศูนย์ราชการนะคะ พบว่าหน่วยงานที่มีความเสียหายก็เป็นหน่วยงานของตำรวจนะคะ โดยเฉพาะกรมสอบสวนคดีพิเศษ ระบุว่ามีแฟ้มสำคัญในบางคดีสูญหายไป ขณะที่ปฏิกิริยาของโฆษกกลุ่มกปปสระบุว่าอย่ากล่าวหาผู้ชุมนุมแต่เพียงฝ่ายเดียว ติดตามจากรายงานค่ะ
มันจะเป็นประตูตัวนี้ครับ ซึ่งที่จริงมันจะเป็นประตูที่มีความแข็งแรงมากเลยนะ
แม้จะเป็นเหล็กหนาล็อกไว้หลายชั้น แต่ประตูทางเข้าสำนักงานจเรตำรวจชั้น สี่ อาคาร บี ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ก็ถูกงัดออกทุกบานที่เป็นช่องทางเข้าไปสู่สำนักงาน
อันนี้เก็บห้องเก็บของป่ะคะ
ห้องเก็บของจะเป็นวัสดุอุปกรณ์
ค่ะ
แล้วก็เป็นกล้องเนี่ยค่ะ ของหลวงก็จะโดนรื้อหมด
ค่ะ อ๋อพวกกล้องที่เราใช้ออกไปปฏิบัติงานเวลาเก็บ
ใช่ใช่ ใช่เวลา ใช่
หลักฐานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กี่ตัวคะเนี่ยประมาณ
กล้องห้าตัวเป็นกล้องวิดีโอสองตัวกล้องถ่ายภาพนิ่งสามตัว
อืม
แล้วก็
นี่คือใหม่เหรอคะหรือว่ายังไง
ใหม่ค่ะของใช้ในเนี่ยตู้เนี่ยของอยู่ในเนี้ยก็โดนนะ
อ๋อ สภาพตอนที่เปิดเข้ามานี่มันเป็นยังไงอะคะ
ก็ของกระจายชุดเครื่องแบบจะแขวนไว้ตู้นี่ขยับหมดเลยแล้วก็ชุดนี่ก็กระจายกองอยู่กับพื้นนะคะ
อืมอืม
ห้องทำงานส่วนตัวของตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนาย ถูกงัดเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สิน เช่นห้องของพลตำรวจตรีอนุศักดิ์โกมลศาสตร์ ผู้บังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจ นี่เป็นสภาพห้องของพลตำรวจโทธรรมศักดิ์วิชาระยะ จเรตำรวจ ที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานจเรตำรวจบันทึกไว้วันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา หลังกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนออกจากศูนย์ราชการ เจ้าหน้าที่ระบุว่าทรัพย์สินถูกรื้อค้นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของราชการที่วางไว้บนโต๊ะหาย และตู้เซฟขนาดใหญ่ถูกงัด แต่ไม่สามารถระบุถึงทรัพย์สินภายในได้ ขณะที่ลิ้นชักโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่หลายคนถูกงัด มีทรัพย์สินประเภทคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หายไปบางส่วน
ประตูล็อกไว้ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ประตูนี้จะแข็งแรงมากเลย แต่ก็มีการงัดแล้วก็แงะเข้ามานะครับ ภาพโดยรวมในทั่วทั่วไปนะครับ ก็ผู้ชุมนุมเนี่ยน่าจะเข้ามาในในทุกส่วนของทะเลนะครับ แต่ว่าความเสียหายที่ได้รับเนี่ยเบื้องต้นที่ได้พูดคุยกับน้องๆหรือข้าราชการตำรวจที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมีพวก คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับที่ หยิบหยิบอย่างหยิบฉวยง่ายๆอย่างเงี้ยครับหายไปจำนวนหลายเครื่องเหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดที่ชัดเจนเนี่ยกำลังสำรวจอยู่ครับผม
ลงดิรปภ จะมีตัวล็อกอยู่ข้างบนใช่ไหม
นี่เป็นประตูทางเข้าออกลิฟต์ วี ไอ พี ของสำนักงานกรมสอบสวนคดีพิเศษอาคาร บี ที่ถูกงัด เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระบุว่าลิฟต์ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่จะเข้ามาภายในสำนักงาน ดี เอส ไอ ได้โดยไม่ผ่านประตูหลัก แต่ต้องขึ้นจากช่องทางเฉพาะ คาดว่าผู้บุกรุกใช้ช่องทางนี้เพราะมีร่องรอยการงัดประตูบริเวณนี้เพื่อเข้าไปภายใน ผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษหนึ่ง ดี เอส ไอ พาทีมข่าวสำรวจหลายจุดตั้งแต่ห้องทำงานส่วนตัวโดยระบุว่าทางเข้าถูกงัดเช่นเดียวกับห้องเอกสารและลิ้นชักโต๊ะทำงานก็มีร่องรอยถูกงัดและรื้อทรัพย์สิน ตู้เอกสารเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถูกงัดและรื้อค้นจำนวนมากโดยเฉพาะตู้เก็บสำนวนคดีตู้นี้มีร่องรอยถูกรื้อและถูกระบุว่าสำนวนคดีของทนายสมชายนีละไพจิตรหายไปจำนวนหนึ่ง
เดี๋ยวไปกำลังไปเอาไมโครโฟน
เอกสารสำนวนการสอบสวน คดีทนายสมชายนิลไพจิตรซึ่งเราเก็บไว้ในตู้เอกสาร มีการล็อกกุญแจอย่างแน่นหนานะครับ ก็ปรากฏว่ามีการงัดตู้แล้วก็มีการเอาสำนวนไปนะครับ ซึ่งเท่าที่ตรวจสอบดูก็น่าเชื่อว่ามีประมาณหกแฟ้มนะครับ แต่ว่ามี รายละเอียดในแต่ละแฟ้มเนี่ยเป็นอย่างไรก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ยังตรวจสอบอยู่นะครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็จะรู้ว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อสำนวนของคดีท่านสมชายไหมนะครับ
ทีมข่าวสำรวจสำนักงานของหน่วยงานอื่นๆภายในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะพบว่าส่วนใหญ่ไม่ถูกบุกรุกเข้าไปภายในแต่เจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถเข้าทำงานได้กว่าหนึ่งสัปดาห์กลับเข้าทำงานเต็มเวลาวันนี้เป็นวันแรก อย่างสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาชั้นเก้าเจ้าหน้าที่ต้องเร่งตรวจสอบข้อมูลร้องเรียนที่ตกค้างในระบบจำนวนมากหลังจากประชาชนไม่สามารถโทรศัพท์เข้ามาร้องเรียนในระหว่างที่สำนักงานปิดและเปลี่ยนมาส่งข้อมูลช่องทางเว็บไซต์แทน
แล้วก็เรื่องร้องเรียนเรามีหลายช่องทางทั้งทางอินเทอร์เน็ตทางจดหมายทางโทรศัพท์ ซึ่งณส่วนตรงนี้เรารับทางโทรศัพท์เป็นหลัก แล้วก็ดูแลเรื่องทางอินเทอร์เน็ตด้วย ปริมาณงานซึ่งหยุดไป หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ทำให้งาน ทางช่องทางร้องเรียนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีจำนวนมากฮะซึ่งก็เราก็ต้องมาไล่ดูข้อมูลว่าเรื่องดังกล่าวที่ร้องเรียนเข้ามาเนี่ยอยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจหรือไม่และ
มันจะมีกระเป๋าลายอีกใบหนึ่ง
ด้านโฆษกกปปส.ระบุว่าขอให้ตั้งคณะทำงานตรวจสอบมีตัวแทนจากทุกฝ่ายเพื่อหาผู้กระทำผิดก่อนจะด่วนสรุปว่าเป็นการกระทำจากฝ่ายใด
ผมคิดว่าตรงนี้ทั้งสื่อมวลชนนะครับและพี่น้องประชาชนทุกท่านต้องให้ความเป็นธรรมเพราะที่ผ่านมานะครับมีการกุข่าวใส่ร้ายขบวนการของประชาชนมากมายเพราะฉะนั้นถ้ามีความจริงใจนะครับการตรวจสอบพื้นที่ราชการทั้งหมดต้องมีตัวแทนทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของกปปสมีตัวแทนจากสื่อมวลชน ตัวแทนจากเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่เข้าไปตรวจสอบร่วมกันไม่ใช่ออกมาเป็นการแถลงข่าวของสอรสฝ่ายเดียว
อ๋อแล้วมีหายไหม
ขณะนี้หลายหน่วยงานยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายอย่างละเอียดเพื่อดำเนินการทางกฎหมายขณะที่วันนี้สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องมาตั้งโต๊ะรับแจ้งความที่ศูนย์ราชการเบื้องต้นผู้ร้องทุกข์ส่วนใหญ่เป็นร้านค้าเอกชนที่สินค้าและทรัพย์สินบางส่วนสูญหายไป วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน